รีวิวร้านโซบะที่เจ้าของทำเส้นเองกับมือ สวัสดีค่ะทุกคน เราชื่อเอิญเป็นคนไทยที่ทำงานอยู่ใน Hokkaido นะ วันนี้เรามีร้านขายโซบะแบบ local มาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันค่ะ ร้านนี้มีชื่อว่าร้านมารุโซบะเส้นทำเอง หรือภาษาญี่ปุ่นจะเรียกว่าเทอุจิโซบะมารุ ร้านนี้เขาจะเปิดให้บริการตั้งแต่ 11 โมงครึ่งจนถึงบ่าย 3 โมงเท่านั้น ทางเข้าร้านก็จะงงๆแบบนี้เลยค่ะ ตอนแรกเราเข้าใจว่าเรามาผิดด้วยนะ เพราะว่าเราเจอร้านนี้จากใน Google Map เห็นว่ารีวิวเยอะดี แต่ว่าร้านดูลึกลับมากๆ ยิ่งเข้ามามันก็ยิ่งดูเหมือนบ้านคนเลยค่ะ นี่แหละค่ะคือตัวร้านแล้ว เหมือนบ้านคนไหม ตอนจะเข้าร้านก็ให้เปิดประตูเข้ามาเลยนะคะ ไม่ต้องกดออดอะไรทั้งนั้น ร้านมารุตั้งอยู่ในเมืองฮิกาชิคากุระ จังหวัด Hokkaido ถ้าใครจะมาเราแนะนำให้ขับรถมานะคะ บรรยากาศภายในร้านนี่เหมือนบ้านคนเลยค่ะ ปกติแล้วร้านโซบะในญี่ปุ่นก็จะมีหลากหลายรูปแบบ ทั้งเป็นร้านที่มีสาขาทั่วประเทศ ร้านทั่วไป แล้วก็ร้านแบบ local และเส้นโซบะที่เขาใช้ก็จะแตกต่างกันออกไป มีทั้งแบบเส้นที่เจ้าของทำเอง แล้วก็แบบที่ใช้เครื่องจักรทำ เมนูของโซบะก็จะมีทั้งแบบร้อนแล้วก็แบบเย็น ตอนนี้ที่ญี่ปุ่นกำลังอยู่ในช่วงฤดูร้อนค่ะ เราแนะนำให้ทานโซบะเย็นนะ แต่ถ้ามาร้าน local อย่างหนึ่งที่ต้องทำใจเลยก็คือเมนูจะเป็นภาษาญี่ปุ่นล้วนเลยค่ะ ถ้าไม่รู้ว่าจะสั่งอะไรดี เราแนะนำให้สั่งแบบเราเลยค่ะ วันนี้เรามากันสองคนกับพี่โน้ตนะคะ ก็เลยสั่งกันคนละเมนู ของพี่โน้ตคือถ้วยด้านขวา เป็นโซบะเลมอน ส่วนถ้วยด้านซ้ายที่เป็นของเราคือโซบะเย็นส้มสุดาจิ ส้มสุดาจิเป็นส้มของญี่ปุ่น มันจะมีความสดชื่นแล้วก็มีกลิ่นเฉพาะตัว พนักงานที่นำมาเสิร์ฟบอกเราว่าตรงเปลือกกับเม็ดมันอะอยากจะกินก็ได้นะ แต่ถ้าไม่กินก็สามารถคายได้ ซึ่งไม่ถือว่าผิดมารยาทของร้านค่ะ แล้วด้วยความที่มันเป็นเส้นแบบทำเอง มันก็จะมีเส้นที่ใหญ่บ้างเล็กบ้างตามสไตล์ handmade รสชาติก็อร่อยไปอีกแบบค่ะสำหรับร้านนี้เราให้คะแนนเต็ม 10 ไม่หักเลย เพราะว่ามันอร่อยมากๆ อาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นโซบะเย็นด้วย มันเลยทำให้เราสดชื่นในอากาศร้อนๆแบบนี้ แล้วเจ้าของร้านก็น่ารักมากๆค่ะ เขาเห็นเราเป็นคนต่างชาติ เขาก็เลยมาอธิบายให้ฟังหลายอย่างเลย อย่างนี้จะเรียกว่าโซบะยุ หรือว่าน้ำลวกโซบะ ของที่นี่เป็นน้ำแบบข้นมากๆค่ะ พนักงานเขาบอกเราว่าให้เราลองชิมดูก่อน กินเปล่าๆก็จะดีต่อสุขภาพ แต่ว่าถ้าอยากได้รสชาติก็ให้ผสมน้ำซุปลงไป ก่อนอื่นให้เทโซบะยุลงไปในถ้วยแบบนี้ จากนั้นก็ตักน้ำซุปของเรา แล้วก็ผสมลงไปตามที่เราต้องการเลยค่ะ เราผสมน้ำซุปของเราลงไปประมาณ 3-4 ช้อน ถือว่าเป็นรสชาติที่กำลังดีเลยค่ะ มันก็จะได้รสสัมผัสอีกแบบนึง เวลาดื่มซุปก็ให้ยกซดแบบนี้ได้เลยนะคะ ที่ญี่ปุ่นถือว่าไม่ผิดมารยาทค่ะ แล้วมันก็อร่อยอย่างที่พนักงานบอกเราจริง ๆ ด้วย โดยปกติแล้วน้ำลวกโซบะเขาจะมีเอาไว้ผสมกับน้ำจิ้มโซบะที่มันจะมีรสชาติเข้มข้น ใส่น้ำลวกลงไปแล้วมันก็จะเจือจางอร่อยกำลังดี แล้วก็ยกซดได้คล่องคลอด้วยค่ะ และนี่ก็คือวิดีโอตอนเรากินส้มสุดาจิค่ะ แอบน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะ นี่ย้อนดูตัวเองก็ยังช็อกเลยขอเซ็นเซอร์ไว้แล้วกันนะคะ สรุปแล้วร้านนี้ดีงามมากๆ ถ้าเกิดว่าใครตามหาร้านโซบะแบบ local อยู่เราแนะนำเลยค่ะ ไว้เราจะพาเที่ยวสถานที่ที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักแบบนี้อีกเยอะๆเลยนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะ วันนี้ไปแล้ว